คนจะคู่ว่าฐานสั้นน้อยนี่สิไรเงินเดือนเธอเลยเฮ้ยไม่นี้จะฟาดมือนี่นี่นี่ oh <my S 1> นี่เนาะจะมานับเขาจะมานับมาอะไรเธอเท่ามสี่ห้าหกสรุปเนาะก็คือได้หกเซียนตอนสี่ฟันเนาะเขาจะมาสัมผัสจุได้จุสั้นนี่นี่น mm. จะไรเธอเลยเนาะ Nắp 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 bằng, nắp bằng nắp thôi. nắp 86.000. nắp nắp thôi nắp nắp 000 แต่ละบอลก็บุคือเดียวเนาะเพราะว่า,าใจใจแต่ละบอลบุคือเดียวเนาะทุกคนในไลท์เขาเลยคอมเมนต์บอกกันเลยเนาะอย่าขู่อยู่เขาออกมาตอบแล้วก็มาคอมเมนต์ในเพจผมเขาบอกว่าเงินเดือนทหารน้อยในสปป,ปลาวเนี่ยสองพันกว่าบาทก็อยู่ได้ไม่เห็นจำเป็นจะต้องข้ามไปทำงานที่ประเทศไทยนะครับเขากำลังจะยืนยันชัดเจนว่าเขาจะตายเพื่อชาตินะครับยอมอดตาย ไม่ยอมไปเป็นขี้ค่าไทยไม่ยอมไปเป็นขี้ค่าสยามเดือนแรกที่น้องปเปิดงานเสื้อวางเงินเดือนต้องออกเดือนแรกที่น้องได้รับเงินเดือนได้มือน้องนะรับเงินจากเจ้าหน้า י ้องดีใจบอดีใจหลายแบบเห็นเงินได้แบบได้เงินบ้านใช่ไหมแบบว่าเคยได้หมื่นหนึ่งอแบบี่าเห็นแล้วดีใจเฮงเงินเดือนแรกของน้องน้องไปใส อ่านีปูคือฝากไปทั้งบ้านแม่โดยฝากไปไซนีให้ปูก้อนโอ้ล้วก็จ่เยี่ยมเงินปูมากโดยแม่หมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทโดยโอ้พี่้องเลยนะน้องนุ่นได้งเงินฝากเงินไปบา้านให้พ่อท้าวให้พ่อให้ปูแล้วแล้วฝากเงินเพื่อนอักเรีก็คือฝากเงินก็ตอนนั้นก็ฝากเงินให้พ่อแม่ใส่น้ำแล้วก็เก็บไว้น้ำเก็บไว้สื่อตอนนั้นยังบ่มีรถไทใช่ไหม,อมตอนนั้นอ่ะก็คือแบบ เก็บเงินซ oh, so are ื้อรถไทยตอนนี้ซื้อได้แล้วป่ะได้แล้วโอ้ตัวเมื่อตัวเองเนี่ยเอ้ได้รถไทยแล้วเก่งเก่งเก่งมีเงินเราเป็นยังคือบระหยัดเงินอยู่บ้านตัวเองบ้านเฮามันกับความแตกต่างมันหลายหนทั้งหมดว่าเขียนจบปริญญาเนาะอันนี้จากอาชีวิตที่พ่อมาญาติพี่น้องเองเลยเขียนจบปริญญาค่ายหน้าว่ตถุไรทงนะสุดท้ายยังลงมาประเทศไทยอยู่พุ่นเงินเดือนล้านหาแต่มาผีมันได้รายกว่าหันหน่อย ล้านหาท่านไดล้านหายัางล้านหากรีปเนี่แหละล้านหาแสนกรีปประเงินไทยกับตอนนี้มันเรทเท่าไรอ่าหกแสนห้าวะ่ะกว่สิบประมาณสองพันกว่าบาทว่ะป,ประมาณนั่นประมาณนั่นแม่ตอนโควิดเนาะชีวิตเราเตย้ลน่ะลำบาเกเฮงครับไปอยู่บ้านเนาะก็ไปอยู่เล้าแล้วก็ไปเหตุงานในเมืองหลวงของเล้าเนาะได้เงินเดือนล้านหาพี่น้องสิเราให้ฟังล้านหาอ่าล้านหาแสนกรีปน้อยอเนาะอย่ามาเอฟเสียว่ะเข้าใจบ้านนี้ค่าห้องน้องอะ่ะ เจ็ดแสน<ม>ไนนอ้น้องเลื่องเงินเท่าไรไอหูประวาตนี้ล้านหาเรื่องเงินเจ็ดแสนสองเจ็ดกับสิบสี่เนาะเลื่องเงินแปดแสนกีบว<ม>ันนี้กับเข่ามันกับแพร<ม>่งเหยียงกับแพงทุกอย่าง<ม>ย่อมือเปิดสีหัวสุมมือโอ้ยยามได้ประเทศไทยสิเปิดด่าน<อ>เปิดในคนขเขามาเห็นงานอยากมากยากมา,ากมาพเพราะว่าก็อยู่ใจช,ชีวิตอยู่นี่ก่อนโควิดเนาะชีวิตกำลังดีไอ้เตนี้พ่อกลับไปบ้านเงินที่เอาหามาเขาก็ไปใส่เบิด โกโทรศัพท์ขึ้นมาเจ๊ครับตอนนี้ผมอยากทํางานและผมไม่ไม่รอดแล้วครับผมจะก,กลับไปอยู่กับเจ๊เหมือนเดิมจะมาวันไหนแต่ผมไม่มีตังค์เลยนะครับโอ้<า>มันมีเงออยากมากใช่เจ๊บอกจะเอาเท่าไหร่คนไทยนะคนไทยเจ้าหน้าอย่มืออะที่โอนมาจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่โอนให้โอนจากไทยไปลาวเลยนะไปเลยสองหมื่นมันคือการโอนนี่แหละคือความดีของความว่าประเทศไทยคือคนไทยนี่แหละี่วที่วะนอกอยาก ว้าจากประสบการณ์ชิวิตน่องให้อายได้ฟังได้เอฟซีอายได้ฮะผู้โมเมนต์ว่าโมเมนต์ว่าน่องนี่สะตอก็เคยนยังว่าต้อเล่บอกให้ให้ผ้าพาวัวเลยน้องได้เงินก่อนนั่นน้องก็เลยได้ขามมากเห็นงานแล้วแล้วแล้วขึ้นขึ้นเพิ่งไหกะทำงานกับบอกพี่เดี๋ยวเดือนนี้ให้เท่านี้นะคือเพิ่นซีบอกว่าเออเดือนนี้กูต้องตัดต้องหักนะแม่คือแบบจะให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เองซึ่งว่ ซึ่งปะนี่แหละประทับใจไอ้มันอยู่มันอยู่นี่นก็เลยน้องก็เลยคิดว่าตามือนหนึ่งน้องมีโอกาสไดีวเว่าน้องอยากว่าอยากขอบคุณนน้องเจ้าหนายที่ว่าค่อยสพอร์ตเอ่อเนวาอยังอ่ะซอยเหลือเฮานี่แหละคือน้นองประทับใจแห้งกัคนไทยเป็นยังอนก็ใจดีก็เฮ้าแท้เป็นยังเไงกนคือ,คอ,คอ,คอมีน้ำใจก็เฮ้าตั้งทีเฮาอยู่เล่าดีน้องมาซึ่งแหง้งตอนที่เฮ้าอยู่ประเทศล่าไหม เจ้ครับผมอยากได้สองหมื่นากาอ้วนในจังไดรเอา้เอาโอ้โอ้วนไปให้เลยสองหมื่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะนอ้องใจของคนไทยนะทั้งที่เขาอยู่คนละฝั่งกันเนี่ยกาอนเงินไปหายสองหมื่นบาทเนีเ่ยตัวดีสันะ่นเงินสองหมื่นมันถ้าตีเป็นเงินกรีบช่วงนี้นะให้ว่พอจะได้สิบกว่าล้านกรีบนะ